เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ วันนี้วันพุธสีเขียว ตรงกับวันที่หก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นสิบสองค่ำ เดือนเก้าปีมะเส็งนะครับ ตอนนี้เมนูเช้า วันนี้เราก็ ทำเมนู ต้มข้าวใส่หมูนะครับ ตอนนี้ เราก็ กำลัง ต้มข้าวแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องปรุง นะครับ ใส่เครื่องปรุงหลังจากนั้นก็ สุกแล้วเราก็เอามาทานนะครับ ในช้อนนี้ก็จะเป็นเกลือนะครับ เป็นเกลือ อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ เพราะว่าต้มนานแล้ว ก็จะมีข้าวนะครับ อาหารเบาๆนะครับ ต้ม ให้คนป่วยด้วยนะครับ ตอนนี้ป้าคำใส ชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็อาการก็ ยัง ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ไปมาไม่ค่อยสะดวก ยังเจ็บ ซี่โครงนะครับ ก็วันที่ยี่สิบแปดนี้ก็ ไปหาหมอ หมอนัดไปดูอาการนะครับ วันที่ยี่สิบแปด วันนี้ก็จะต้ม ตอนเช้านะครับ ก็จะ ทานทั้งครอบครัวนะครับ นี่นะครับ ต้มแล้วเราก็ตั้งไว้ ใคร หิว ใครอยากนะครับ ก็มาตักกินได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูนิดๆนะครับ ไม่ได้ใส่มาก อันนี้ก็จะเป็นหอม เราจะใส่ตอน เรายกออกมานะครับ เวลาเราตักใส่ถ้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองสักถ้วยนะครับ ถ้วยหนึ่ง เราจะลองชิมดูนะครับ อืม นี่หอมนะครับ ร้อนนะครับกินร้อนๆนะครับถ้าอยากจะเติมน้ำปลานะครับขอน้ำปลาใส่ ตอนเช้านะครับเราก็ เบาๆท้องนะครับ เราทำข้าวต้มไว้ตอนเช้านะครับเราก็จะตั้งไว้ที่ครัวนะครับ เดี๋ยวก็จะยกไปให้คนป่วยถ้วยหนึ่งนะครับคนป่วย นี่จะเป็นข้าวต้มหมูนะครับ เมนูเช้าวันนี้ก็เรียบๆง่ายๆข้าวต้มหมู พอแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอมนะครับไม่ใส่ ตอนเช้านะครับเราก็จะทานข้าวต้มเบาๆนะครับ ต้มใส่เนื้อหมู ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม ช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ